ตำนานรักเนียงด็อทม ผืนดินอีสานใต้ที่อำเภอสังขะ นามว่าภูมิโปน ปราสาทขอมเก่าแก่ที่สุด ฉากหลังของตำนานรักรันทดที่ถูกเล่าขานมานานนับพันปี
กษัตริย์ขอมได้ส่งพระนางศรีจันทร์หรือเนียงด็อทม มาซ่อนตัวลี้ภัยณเมืองลับแห่งนี้
ใต้ร่มเงาปราสาทบุญจันทร์ ทหารเอกผู้เป็นดั่งเงาเฝ้ารักษาเจ้าหญิงด้วยความรักอันต้องห้าม พระนางปรารถนาคู่แท้จึงทำกระทงเสี่ยงทายด้วยรูปวาดและเส้นผมหอม อธิษฐานขอให้พบรักแท้
แล้วปล่อยให้กระทงนั้นลอยไปตามกระแสธารแห่งโชคชะตาและความปรารถนา
ฐานคือศิลาจารึกอักษรปัลลวะสันสกฤต ซึ่งยืนยันว่าที่นี่คือศาสนสถานในศาสนาฮินดู
ความงามของนางนำมาซึ่งหายนะ กองทัพของกษัตริย์ผู้กระหายอำนาจ ยกทัพใหญ่มาถึงเมืองลับแห่งนี้แล้ว
หัวใจฉีกขาด บุญจันทร์ทหารเอกผู้ซื่อสัตย์ยืนอยู่เบื้องหน้า มอบชีวิตให้พระนางได้ทุกเมื่อ แต่กลับไม่อาจเอ่ยคำว่ารัก
กองทัพข้าศึกวางแผนยิงปืนใส่ประตู โดยจะยิงไปในทิศที่ตรงข้ามกับเสียงขานตอบของนาง
นางพยายามหลอกกองทัพ แต่กระสุนก็ยังพุ่งเข้าใส่แขนข้างซ้ายของนางบาดเจ็บเล็กน้อย
สุดท้าย พระนางก็ไม่อาจหลีกพ้น ถูกจับตัวไปเป็นมเหสีของกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยม ต้องจากเมืองลับแห่งนี้ไปชั่วนิรันดร์
ก่อนจะถูกลากจากไป พระนางได้ปลูกต้นลำเจียกไว้ริมสระน้ำและให้คำสัตย์สาบไว้
ถ้าพระนางยังไม่กลับมาที่ภูมิโปน ขอให้ต้นลำเจียกอย่าได้ออกดอกอีกเลย
ตราบจนถึงทุกวันนี้ ต้นลำเจียกก็ยังคงไร้ดอก ตำนานรักรันทดของเนียงด็อทม จึงถูกจารึกไว้ในกาลเวลา เป็นมรดกแห่งสังขะสุรินทร์สัญลักษณ์แห่งการพลีชีพและความซื่อสัตย์